ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนเคล็ดลับความปลอดภัยเมื่อฝนตก
ผมรักวันฝ้นตก
โอ โอ้ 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 สัตว์ประหลาด
อืมเหรอ
พี่น้องเจี๊ยบนี่
ไปกันเถอะ
มา
เฮ้ย
เออ
ฮะ
โอ้ โอ้
โอ้
เออ
ปล่อยผมไปเถอะ
เออ เออ
ปล่อยผมไปเถอะ
เออเจี๊ยบน้อยเราเอง
เหรอ
นายอำเภอลาบราดอร์สัตว์ประหลาดครับ
ช่วยด้วย
สัตว์ประหลาดเหรอ
ใช่ครับสัตว์ประหลาด
มันแวบมาแล้วก็ผ่านไปมันน่ากลัวมากเลย
รีบกลับบ้านไปก่อนโดบี้ไปดูกันเถอะ
โอเค
โดบี้แยกทางกันที่นี่นะ
เออเอออืม อืมอืม อืมอืมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอืม
อืม อืม
เออ
อืม
อืมฮะอืมอืมอี เออ แถวนี้ไม่มีสัตว์ประหลาด เออ เสียงอะไรน่ะ เออ เออ ว้า สัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาด
คุณมาหมดเหรอ
เหรอคุณมามอสเห็นสัตว์ประหลาดแถวนี้ไหมครับ
ครับผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้ แน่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  เสียงอะไรน่ะ งา สัตว์ประหลาด แล้วมันก็วิ่งไปตามถนน มันน่ากลัวมากเลย
มันทำเสียงหวือหวือหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่เลย
เหรอ
นั่นไงเสียงนั้นเลย
เหรอ
เดี๋ยวผมไปดูเอง ย่า
โอ้ ทำอะไรของคุณน่ะทำฉันกลัวนะ
ผมขอโทษจริงๆครับ
คุณนายวัวในชุดกันฝนดูเหมือนสัตว์ประหลาดมากเลยแต่สัตว์ประหลาดมีสีเข้มกว่า
เสื้อกันฝนเหรอและสีเข้มกว่า รู้แล้ว สัตว์ประหลาดอาจจะเป็นแค่คนเดินถนนในเสื้อกันฝนสีเข้มก็ได้
อ๋องี้นี่เอง
โอ้ไม่นะรถผ่านไปมาจะมองเห็นเสื้อกันฝนสีเข้มได้ยากแต่อันตรายมากเราต้องรีบหาเขาเดี๋ยวนี้
<laughs> เกือบถึงแล้ว <laughs> โอ้ยลื่นจังเลยแฮะ ระวัง ไม่นะ เอา โอ้ยเกือบไปแล้ว ทำไมถึงเอาแต่ลื่นล้มเนี่ย อ๋อ อะไรเนะ มองไม่ค่อยชัดแฮะฝนตกหนักเกินไป
เหรอระวัง เฮ้ย
หยุดรถเดี๋ยวนี้
ผมขอโทษผมมองไม่เห็นฝนตกหนักเกินไป
คุณหมาป่าวิ่งรอบถนนโดยสวมเสื้อกันฝนสีเข้มนั่นน่ะมันอันตรายมากเลยนะ
ผมจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆจงระมัดระวังและเดินช้าๆเมื่อฝนตก จะได้ไม่ลื่นหกล้ม อีกอย่างร่มและเสื้อกันฝนสีเข้มจะทำให้ผู้ขับขี่และคนเดินถนนมองเห็นเธอได้ยาก ควรสวมหรือใช้สิ่งที่มีสีสันสดใสและมองเห็นได้ง่ายเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุทางรถยนต์ โปรดจำให้ขึ้นใจล่ะห้อง